สิเป็นคนลาวหรือว่าเป็นคนไทย สิเกิดชาติใดเฮาก็พี่น้องกันฮักกันไว้เด้อ
สบายดี พบกับ LT Vision ใกล้เป็นจริง ทางรถไฟจีนลาว เชื่อมรางไร้รอยต่อครบแล้ว กลุ่มวิศวกรรมการรถไฟประเทศจีนหมายเลขสอง บริษัทก่อสร้างทางรถไฟสัญชาติจีน ได้เชื่อมประสานรางเหล็กไร้รอยต่อความยาว ห้าร้อย เมตร คู่สุดท้ายของทางรถไฟจีนลาว ในย่านชานเมืองตอนใต้ของนครหลวงเวียงจันทร์ของลาวครับ โดยรายงานครับได้ระบุว่าเหล็กไร้รอยต่อ หรือรางเชื่อมยาว ซี ดับเบิลยู อาร์ สามารถยกระดับความคงทนของเหล็กกล้า ลดต้นทุนการบำรุงรักษาหัวรถจักรและรางรถไฟ เพิ่มความเสถียรและความเร็วของรถไฟ รวมถึงขยับขยายความสะดวกสบายของการเดินทางครับ บริษัทการรถไฟลาวจีน จำกัดหรือ แอล ซี อาร์ ซี กิจการร่วมค้าในเวียงจันทร์ ซึ่งรับผิดชอบต่อการก่อสร้างและการดำเนินงานเผยครับว่า ซี อาร์ อี ซี สอง เชื่อมรางเหล็กไร้รอยต่อเสร็จทั้งหมดแล้วนะครับ เมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมา ปูทางสู่การบรรลุเป้าหมาย ก่อสร้างทางรถไฟจีนลาว เสร็จสิ้นในสิ้นปีนี้ครับ ท่านเซี่ยวเฉียนเหวิน ผู้จัดการทั่วไปของ แอล ซี อาร์ ซี กล่าวกับสำนักข่าวซินหัว ว่าทีมวิศวกรจีนได้เชื่อมประสานรางเหล็กไร้รอยต่อผ่านอุโมงค์ เจ็ดสิบห้า แห่ง สะพาน หนึ่งร้อยหกสิบห้า แห่ง และสถานีรถไฟ ยี่สิบ แห่ง นับตั้งแต่เดือนพฤษภาคมปี สองพันยี่สิบ ที่ผ่านมา ท่านเซี่ยวยังระบุครับว่าโครงการส่วนใหญ่ของทางรถไฟจีนลาว ซึ่งมีความยาวกว่า สี่ร้อย กิโลเมตร อยู่ระหว่างการตรวจเช็คขั้นสุดท้าย และการตรวจสอบเพื่อรับงาน ส่วนงานวิศวกรรมและการเตรียมการดำเนินการอื่นๆที่เหลือก็มีความคืบหน้าอย่างมั่นคง ทางรถไฟจีนลาวถือเป็นโครงการเชื่อมระหว่างแผนริเริ่ม หนึ่งแถบหนึ่งเส้นทางหรือ บี อาร์ ไอ นะครับ ที่นำเสนอโดยจีนแล้วก็ยุทธศาสตร์ของลาวที่ต้องการปรับเปลี่ยนตนเองจากประเทศที่ไม่มีทางออกสู่ทะเลเป็นศูนย์กลางการเชื่อมต่อทางบก รถไฟสายจีนลาวจะวิ่งจากชายแดนบ่อเต็นทางตอนเหนือของลาว ซึ่งมีพรมแดนติดกับจีน ไปยังนครหลวงเวียงจันทร์ด้วยความเร็ว หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง โดยการก่อสร้างทางรถไฟเริ่มต้นเมื่อเดือนธันวาคมปี สองพันสิบหก ที่ผ่านมา ใช้มาตรฐานการจัดการและเทคนิคของจีนอย่างเต็มรูปแบบครับ แล้วพบกับ LT Vision ได้ใหม่ในครั้งหน้า
ติดตามกดแชร์กดีไลค์เป็นกำลังใจให้กันแน่เด้อ
สบายด